สุภโชคตอบหลังถูกถามความต่างทีมชาติไทยกับฟุตบอลระดับเอเชีย ร่วงเอเชียนคัพ วันที่ 31 มกราคม 2567 หลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้อุซเบกิสถาน 1-2 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 2 สมัยติดต่อกัน สุภโชคสารชาตินักเตะทีมชาติไทย เผยถึงเกมนี้ว่าได้พัฒนาหลายๆ เรื่อง ความเข้มข้นของระดับที่มันสูงขึ้น หลายๆ คนน่าจะเข้าใจว่าต้องกลับไปพัฒนาตรงไหนบ้างสำหรับเกมนี้ก็เสียดาย เพราะอุตส่าห์เข้ามาถึงรอบ 16 ทีมแล้ว อยากจะไปต่อก็ต้องยอมรับว่าอุซเบกิสถานเขาทำได้ดีกว่าครับ ก็จริงแบบที่อิชิอิบอก ระดับความเข้มข้นในลีกพอมาเล่นเกมในระดับนี้ มันก็มีความแตกต่างกัน เขาก็ฝากให้ทุกคนไปพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง เพื่อจะได้กลับมาพัฒนาทีมชาติต่อไป เมื่อถูกถามถึงความห่างระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชั้นนำระดับเอเชีย สุภโชคกล่าวว่ามันเป็นเรื่องของรายละเอียดในเกมที่เราอาจจะยังได้ไม่เท่าเขา ผมว่าเราก็สู้เต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียดาย ทุกคนเต็มที่เราก็มีโอกาส แต่มาเสียจังหวะนิดเดียวโดยรวมก็ทำได้โอเคแล้ว ขอบคุณที่มาจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ